ครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับคลิปงานเหล็กง่ายๆนะครับเนาะ ทางช่องบุญมาหางานเหล็กของเฮา ครับมื้อนี้ บ่ได้มีอิหยังพิสดารมากมายมามาแนะนำดอกครับ เป็นเทคนิค อ่าง่ายๆครับ เป็นเทคนิคง่ายๆในการทำงานประกอบอ่าชิ้นงาน ในลักษณะที่ชิ้นงานบ่ใหญ่มากแล้วก็ทำงานคนเดียวนะครับ เอ่อตัวนี้ เป็นการ แนะนำเทคนิคในการทำงาน คนเดียว อ่าบ่มีคนจับบ่มีลูกมือ นะครับเนาะการสิออกชั้น เหล็กชั้นหยังหรือว่า อ่าชิ้นงานต่างๆเนี่ย มันจะบ่สะดวกสบาย ในการทำงาน ซึ่งบางครั้งนี้ คือผมต้องการเชื่อมเหล็ก เชื่อมเหล็ก เชื่อมจากจุดนี้ครับ ก็ไปเชื่อมจุดพุ่นมันบ่มีคนบ่มีคนจับซอย นะครับเนาะ ผมก็เลยเฮ็ด ด้วยความลำบากจักหน่อย บัดนี้ผมสิมาแนะนำเพื่อนๆว่า มันมีวิธีแก้ไขนิดๆหน่อยๆครับมันบ่ได้ยากดอกสมมุติผมสิเชื่อมเหล็กตัวนี้ ครับ เฮ็ดอยู่คนเดียวมือหนึ่งผมจับเหล็กตัวนี้ชนมุม อ่าปลายปลายอีกข้างหนึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า มันค้างบ่อยู่ครับมันมัน มันก็จะตกเพราะว่าขนาดมันสูสีดูดีกัน บัดนี้ ง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆเอา อ่าลวดเชื่อมครับ ลวดเชื่อมได้ ครับเศษลวดหยังก็ได้ครับยาวหน่อยสอดเข้ารูครับ สอดเข้ารูเฮ็ดหยังสอดเข้ารูเพื่อให้มันเป็นแขน ยื่นออกมาเอ่อ รองรับ รองรับน้ำหนักตัวนี้ไว้ให้มันค้างแค่นี้บ่มันตก ง่ายๆครับบ่ได้พิสดารอิหยัง เดี๋ยวผมสาธิตให้เบิ่ง ง่ายๆเชื่อม จี้ๆไว้ก่อนอย่าฟ้าว เอาแท้ ครับเพราะงานพวกนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเคาะหาอีกเทื่อหนึ่งคันเบี้ยวเบี้ยวมาเดี๋ยว มีปัญหาเนาะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวผม สาธิตการเชื่อมให้เบิ่งว่าแบบใดเฮ็ดคนเดียว ครับผมหลังจากที่สอดลวดเชื่อมไว้แล้ว มา ปิดหน้าปิดตาดีไว้อ้ายนี่ บ่ได้ปิดหน้าปิดตาหยังนะครับเพราะว่ากัน กันแสงอุลตราไวโอเลตจากเอ่อ นี่ล่ะการอัก ไม่ได้ในหน้าลอกครับ โอเคนะครับนะครับผม ครับ ค้างไว้ครับ ค้างไว้ลักษณะนี้ ไม่ต้องไปหัวซ่ามันทางหุ่นมันเชื่อมทางพี่ก่อนครับ ครับ เชื่อม เชื่อมในลักษณะ จี้แท็กไว้ ตัวนี้ก็ถอดออกได้หมดความจำเป็น ครับ ทางหุ่นมันอยู่แล้ว โอ้ แนะนำให้ใส่ถุงมือหน่อยเถอะครับ เพราะผมมัน มันหยาบแล้ว ผมมันหยาบแล้ว ครับ แนะนำให้เพื่อนๆใส่ถุงมือ กันไว้ก่อน เพราะว่า เนื้อหนังมังสาเฮามันบ่อยู่ ไฟหรอกครับ ถือไฟมัน สูญสลายเบิดล่ะ โอเคเส้นใดอีก เส้นนี้บ่ เส้นนี้ ครับ สอดลวดเชื่อมไว้ปลาย สอดลวดเชื่อมไว้ปลายเหล็กตัวนี้แล้วก็ข้างไว้ครับ บ่ต้องมีผู้ซอยครับ เฮ็ดมันอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ เออ กินผู้เดียวรวดท้องแตกตายรวด เออบ่ต้องจ้างไผ การจ้างคนมันก็ดีอยู่แต่ว่า แต่ต้องบ่เป็นงานเฮามัน ทั้งสมองนี่ สมองทั้งสิมาคิดเรื่องงาน ทั้งสิมา control ลูกน้องอีก กลายเป็นว่าสมองเฮาต้องแยกประสาทออกไปใช้หลายๆอย่าง งานก็เลยเกิดช้าขึ้นมา ครับ จี้ไว้เพราะมันอยู่ก่อนครับ เนี่ยครับ ง่ายๆเฮ็ดแบบนี้ไปทุกตัวครับ สำหรับผู้ใด ที่มักเฮ็ดงาน ดี ไอ วาย เฮ็ดประกอบนั่นประกอบนี่ออกเรียนอยู่บ้าน หรือว่าสิเป็นสร้างเฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก หาเงินได้คือกันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ